สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่หาดไม้ขาวนะคะ บริเวณนี้ เป็นบริเวณที่ เต่ามะเฟืองขึ้นมาไข่ค่ะ แล้ว เขาก็เลยต้อง ทำรั้วกั้น เพราะว่า ดูแลไข่ไว้ เขากลัวว่าคนจะมาขโมยแล้ว สัตว์เช่นสุนัขเงี้ยค่ะ อาจจะมาคุ้ย เขาต้องจัดเวรยามเฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนกระทั่งไข่ฟักออกมานะคะ เมื่อสักครู่ มีเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้ แต่ว่า อัดคลิปไม่ติดไม่รู้ทำไม เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่า เต่ามะเฟืองหนึ่งตัวเนี่ย เวลาเขาฟักไข่อะค่ะ เขาจะฟักสามที่ เขาจะไม่ฟักที่เดียว เขาจะฟักสามที่ แล้วแม่เต่าตัวนี้รู้สึกว่าจะฟักตรงนี้ แล้วคนเจออีกที่ที่หาดกะตะ แล้วอีกที่ที่พังงาจำชื่อหาดไม่ได้ แล้วเขาเล่าว่าเต่าจะเป็นสัตว์ฉลาดมากค่ะ คือแบบ เวลาเขามาฟักไข่น่ะ เขาจะขุดหลุมไข่เขาอะไว้เยอะมาก หลายหลุม เพื่อหลอกคน หลอกสัตว์อื่น แล้วจริงๆมันก็จะอยู่หลุมเดียว แต่เขาจะขุดหลอกไว้อะ แล้ว เขาฉลาดมาก แล้วเขาก็จะมีวิธีหลอกล่อว่าเขาขึ้นทางนี้ ลงทางนี้ หลอกล่อคนอื่นเงี้ยค่ะ ทะเลภูเก็ตสมบูรณ์มากนะคะ เพราะมีเต่ามะเฟืองขึ้นมา วางไข่เยอะมาก ถ้าใครผ่านมาหาดไม้ขาว แวะมาชมได้นะคะ กำหนดฟักของ ของรังไข่รังเนี่ย ประมาณเดือน มีนา แล้วเจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่า เวลาเต่ามาฟักไข่ไว้นะคะ เขาจะ เขาจะจำได้ว่าเขาฟักเมื่อไหร่แล้วลูกเขาจะคลอดเมื่อไหร่ แล้วพอลูกเขาฟักออกมาเป็นตัว แม่แม่เต่าอะค่ะ แม่เต่าเขาก็จะมารอรับลูกเขา แต่ระหว่างนั้นอ่ะ เขาก็จะเห็นแม่เต่ามาวนเวียนอยู่แถวหาดเรื่อยๆ อยู่แถวหาดมาคอยดูลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอถ้าลูกฟักมาเป็นตัว เขาก็จะเอารื้อไม้นี่ออก ก็จะมีแม่เต่ามารออยู่แล้ว นี่คือเหตุผลที่เขาต้องเฝ้าไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเขาไม่จับไข่เต่าเลยนะคะ ถามว่าไข่มีจำนวนกี่ฟอง เขาบอกว่าเขาจะไม่แตะต้องค่ะ พอเขาเจอเขาก็ใช้สายตามองคร่าวๆ แล้วเขาก็ล้อมรั้วเลย เขาจะให้เต่าอยู่แบบธรรมชาติที่สุด ไข่เต่าอยู่แบบธรรมชาติที่สุด พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นของหาดไม้ขาวก็จะเป็นฝั่งที่คนดูเครื่องขึ้นลงกัน แต่ว่าตอนนี้ไฟบินมันไม่ค่อยเยอะ ไฟต่างประเทศก็ไม่มีเลย ก็จะแบบเงียบๆอะค่ะ ก็หลังจากคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลไข่เต่ามะเฟือง ก็คุยกันเพลิน คุยไปคุยมาพระอาทิตย์ตกแล้วค่ะ บรรยากาศดีมาก ก็จะมีคนมาตั้งแคมป์กันนะคะ ตั้งแคมป์ตกปลา บรรยากาศโดยรอบๆของหาดไม้ขาว หาดไม้ขาวเนี่ยจะยาวประมาณ สิบสาม กิโลนะคะ ก็เป็นหาดหาดที่ค่อนข้างยาวค่ะ แล้วก็เงียบมาก ฝั่งนู้นของหาดที่บอกนะคะ ก็จะเป็นที่คนชมเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยมีไฟล์บินสักเท่าไหร่ ก็คนจะน้อย แต่โดยปกติแล้วอะค่ะ หาดไม้ขาวก็เงียบอยู่แล้ว ถ้าใครมีเวลาเนี่ย เช่น ก่อนขึ้นเครื่องกลับมาเที่ยวภูเก็ตแล้วก่อนขึ้นเครื่องกลับ เผื่อเวลาสักนิดนึง อาจจะสัก สองสาม ชั่วโมง แวะมาเที่ยวหาดไม้ขาวค่ะ ก็คุ้มค่า น่ารักจังเลย อืมตรงนู้นคนตกปลาค่ะ ตอนเย็นๆก็จะมีคนมาตกปลากัน เขามาตั้งแคมป์กันด้วย บริเวณตามชายหาดไม้ขาวนะคะ ก็จะมีต้นสนขึ้น สุดหาดเลยค่ะ